อยู่ในตำหนักคนเดียว แล้วพระปิ่นทองมาหาหม่อมแม่
อืม
เข้ามากอดหม่อมแม่
อุ้ย
เข้ามาแบบ เข้ามาสายว่ะ
อืม
บ้า
โอ้ยดูมันพูดสินะ
อืม
ไม่เชื่อพี่ไม่ได้ท
โอ้โห เข้ามาแบบ หูอ่ะไอ้นี่เลยอ่ะกระเฮี้ยนคือหือลือว่ะ
ำโอ้โห
ขนาดนั้นเลย
นี่ดู
หม่อมแม่ก็
เลยเหรอ
โอ้หม่อมแม่ปัดหม่อมแม่อุ้ยไม่ได้เลย
อืมอืม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้หม่อมแม่รักนวลมาก
ต้องห่วง
อืม
จริง
อืม
วิเดียวหูจะแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ
คุณแม่
โหโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
นั่นคนใช่ไหม
เชื่อไหมหม่อมแม่กำลังจะเพียงพล้ำเลย
มันพูดเกินไปแล้ว
นี่นะ
อ๋อเจ้าค่ะ
เออ ช่วงที่หม่อมแม่แบบว่า เผลอหันไปมองได้ยินเสียงอะไรนั่นแหละ
อ่า
โดนแน่
อ่ะ
แต่อีสองแม่ลูกนั่นมาอดเลย
ปะโท
โอ
เนี่ยที่โมโหเนี่ยโมโหตรงนี้จะโดนแต่ไม่ได้โดนเนี่ย
้ หม่อมแม่เอาอย่างนี้เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ถ้าหากว่าหม่อมแม่อยากให้พระปิ่นทองน่ะ เออ
เดี๋ยวโอ๊ย
หม่อมแม่
อืม
ผมเข้าใจว่าหม่อมแม่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ท่าทางมันจะหิวอ่ะ
อืม
แต่คือว่านี่มันหน้าเวทีไงหม่อมแม่ คือมันไม่ได้
ทำไม อืม
คือมันไม่ได้
ไม่ได้
ได้สิคณะฉัน
อ๋อ
ฉันจะทำอะไรก็ได้
มันก็อาบน้ำข้างหน้าเลยสิ
หม่อมแม่อยากอยากอยู่
โอ้โหดูที่น่ะ
อยากพักใช่ไหมเจ้าเจ้าคะอยากพักใช่ไหมพัก
ล่าสุด
อืม
ไหมพักก่อนไหมสักนิดนึง
ไม่ ไม่ได้หรอกครับ
หม่อมแม
ไม่คือหม่อมแม่
่ พักหน่อยเถอะเพคะ
กำลังจะบอกว่าอยากจะให้หม่อมแม่พักแต่ว่าตอนนี้หม่อมแม่เปลี่ยนเป็นพี่มณีสิเจ้าคะ
เปลี่ยน อันนี้
ใช่ค่ะหม่อมแม่ น้องทั้งสองเนี่ยไม่ได้เจอพี่มณีมานานแล้วนะเจ้าค่ะคิดถึงพี่มณีนะเจ้าค่ะ
ใช่
กินไหมหมอแม่แบ่งอ่ะ
ไม่ หม่อมแม่
อืม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะอิ่ม
แบ่งกันกินอ่ะใจจอย
สมบัติซกอีกแล้ว
ใจงามด้วย
หม่อมแม่นะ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 
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว
เอาไปเปลี่ยนเป็นมณีทำไมเล่าไม่เอาหรอกเป็นหม่อมแม่เนี่ยแหละให้เป็นมณีทำไม
เอ้าก็น้องคิดถึงนี่เจ้าค่ะจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยน
มณีนี่ เห็นแค่มณีรูปร่างอย่างปลาไข่
ตายมากตายแล้ว
โอ้โหไม่ นึกว่ามันเป็นปลาไข่
เหมือนกินเหมือนคน เหมือนกินลูกขนุนไปแล้วไม่ได้ขี้อ่ะ
แรงมาก
ของฉันไม่แชร์นะคำเมื่อกี้
คุณนา
เขาทำถึงนะ
ไม่มีพวกนะบอกก่อน
อ่าอ่าก็ได้
เฮ้ย
เปลี่ยนก็ได้ เอาเป็นว่า
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ยังอยู่เลยไม่หลับเลย
โอ้ยเสียงยังไม่หมดเลย
แล้วก็
นึกว่าหลับไปแล้วเนี่ย
เสียงไม่มีตกเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าหมอแม่เปลี่ยนก็ได้
คุณนา อ๋อดีเจ้าค่ะ
แต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ให้เปลี่ยนเป็นหมอแม่อีกนะรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้วเจ้าค่ะพักเลย
ให้พักยาวๆเลยเจ้าค่ะ
จริงจริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะ พักยาวไปเลย
เฮ้ย ทรงพลังอ่ะได้เลยเดี๋ยวหมอแม่ไปเลย
ไปเถอะ
นะ
ไป
ไปเถอะเจ้าค่ะ
อืม น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
กูจะเคซี่
เราเฮ้ย
ไปแล้วนะเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
ไปเจ้าค่ะ
ไปเถอะ
หม่อมแม่
ยังห่วงกินไม่ไปสักที
พุทธพุทโธหลวงพ่อโตตาแฉะพญานาคปากแบะ
เฮ้ย
หันสีแสะไปทางทิศบุรเพ
คาถาอะไรของมันวะเนี่ย
โชคดีเจ้าค่ะ
ไปแล้วนะ
พักยาวๆ
เฮ้ จ้า
แล้วนาง
ดูแล
ไม่ต้อง
หนู
ตัวเองด้วย
มาแล้วนะ
แก้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
จากของลูกมาเป็น
โอ้ยแมงโฉบเลย อุ้ย
หนูแก้วมณี
เดี๋ยวคอยดูนะเพคะเจ้าพี่
นี่ความจริงหรือเปล่าเนี่ย
รัตนาลูกที่
พี่มณีมาแน่นอน
เป็นความจริง
ไม่อยากเชื่อเลย
เพคะ
เฮ้ยปลาไข่
ชมบทบาทจาก น้องน้ำเพชรต่อนะครับ
ปลาไข่มา
ชีวิต
วันนี้
ทักซะไม่อยากมาเลย
วันนี้น่ารัก ปลาไข่
น่ารักจริงหรือเปล่า
ว่าใช่แล้วใช่แล้ว นะ
จำเมียได้ไหม
แม่น้องแก้ว มณี
มีหลายเมียเนาะ
หม่อมเมียงามของพี่
ว้าว
พี่จะ ไม่หนี ไปไหน
ปากหวาน
เชื่อ ถูกตำนะ
ยิ่งนัก
พี่เชื่อแล้ว
แล้วจะรัก จริงหรือ เดี๋ยวต่อ ไป ปลายมือ จะเที่ยว ไปซื้อรักใหม่
พี่จะขออยู่เคียงข้างพี่จะ ไม่ห่างนี่นี่
เพคะ
มณีจ้ามณี
โอ้โห เลิกหลัก
ขอจูบสักทีได้ไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
พี่นุช มาจูบน้อง สักสองหน น้องขอแบ่งพล
โอ้โหมามามา มามาแบ่งเป็นคน
นี่นี่นี่หอมเมียคนเดียวก็พอแล้ว
ทำไมล่ะ โอ้โหอย่างนี้กักหน้าดูเลย
สามีไปเลยเพคะไป
ไปไปจ้ะ
เอาละเพคะ
ไปเข้าพ่อเดี๋ยวพ่อก่อน
รีบไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เถอะเพคะ
ไปเพคะ